ค่ะท่านผอ.ณรงค์นะเจ้าและก็ผู้ปกครองทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานพระป่ามหากุศลของโรงเรียนวันนี้นะเจ้าโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่านะเจ้ายินดีมากเลยค่ะนะเจ้าที่ทุกท่านนะได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะเจ้าและก็เงินพระป่าทั้งหลายนะเจ้าเราก็จะไว้ใช้สำหรับในการพัฒนาการศึกษาของเรานะเจ้า ทั้งเรื่องของพัฒนาอาคารสถานที่นะเจ้าเนาะแล้วก็พัฒนา สร้างจุดเด่นให้แก่โรงเรียนในตรงบริเวณสวนพฤกษศาสตร์นะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าคิดว่าแต่ละท่านน่าจะพร้อมแล้วนะเจ้า ขอนำเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะเจ้าแล้วก็การทอดผ้าป่ามหากุศลนะเจ้า ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญเจ้าป้อกำนันศรีพลเพชรบุญมาเจ้าเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้า ขอกราบเรียนเชิญเจ้า
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือนะครับ
อ๋อนาราก็มาต้อยนะฮะโรงเรียนอนุบาลแม่ใจที่บ้านสีถ้อยนะฮะ ยังทำบุญกันได้เรื่อยๆนะฮะไข่ม้าที่หลังมาเสียบต้นคาได้เลยนะฮะ คนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยครับช่วยกันพัฒนา ทำบุญร่วมกันนะ
ไปทำสมาธินะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสาลาเน ปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิ พันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสาลาเน ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ พันเตวิสุงวิสุงลักขานาทายาติสาลาเน ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
โอเคครับตอนนี้ก็ พิธีทาง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธศาสนานะก็ ดำเนินไปอยู่เดี๋ยวผมขอ พักคลิปนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อถ่ายภาพนิ่งครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขั้นตอนต่อไปจะมีอย่างก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับสวัสดีครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง